สวัสดีครับผมเกรทตี้ มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านขายกระเป๋านะครับ
ตอนนี้เกตตี้อยู่บริเวณไหนครับ
อยู่ที่บริเวณหน้าเซเว่นครับ
หน้าเซเว่นสาขาราม 41 นะครับ
ครับ
อ๋อร้านกระเป๋านะครับขายกระเป๋า
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ค้าขายกระเป๋าอะไรบ้างครับ
กระเป๋าผ้าค่ะ
กระเป๋าผ้า
ค่ะข้างในเราซักอย่างดีเลยนะคะ
อ๋อ
การเย็บของเราการันตีเลยค่ะ
เย็บเองเลยเหรอครับ
เย็บเองเลยค่ะ แล้วก็ซักได้ด้วย มีหลายแบบนะคะผ้าเป็นแบบของเมืองนอกก็มีของในนี้ก็มี มีหลายแบบเลยค่ะคุณอันนี้ก็เป็นผ้าลายของทางเมืองนอก อันนี้เป็นกระเป๋าถือใส่ร่มใส่ข้าวกล่องซุปเปอร์แวร์ได้
ใส่ร่มได้นะครับ
ค่ะแล้วก็กล่องข้าวซุปเปอร์แวร์แล้วก็ ถ้าเราไม่มัดเราก็ตวัดขึ้น วิวใส่ของจุ
อ๋อตรงนี้จะเป็นทรงเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ทรงเดียวกันอันนี้คือทรงหันษากระเป๋าหันษาค่ะ
ทรงตัวนี้เลยใช่ไหมครับ อ๋อทรงหันษานะครับ
ค่ะ
และทรงที่สองนี่เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันค่ะแต่คนละลายใช่ค่ะ
อ๋อทรงโค้งๆนะครับ แต่ตรงนี้เป็นทรงเหลี่ยมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือทรงนี้ ค่ะ
ทรงนี้120
ค่ะตรงนั้น 110นี่ 130ใช่ค่ะ
ทรงแบบนี้ 130นะครับ และข้างล่างคืออะไรครับ
กระเป๋าเป็นแบบโชว์ อันนี้ใบใหญ่นะคะคุณแบบมีใบเดียวแล้ว
อ๋อ
อันนี้เราขายอยู่180นี่ค่ะข้างในซับ จุของก็ได้เยอะนี่ค่ะ
เย็บเองคนเดียวเลยเหรอครับ
น้องสาวเป็นโรงงานบ้านค่ะถึงก็ทำกันในบ้าน
อ๋อ โรงงานอยู่ที่อยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ
เชียงใหม่เชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่นะครับ
แต่เราอยู่กรุงเทพ แล้วอันนี้ก็ใบเล็ก ไซส์เล็กไซส์เล็กเราขาย150
ครับ
เหลือ2สีละ
ไซส์เล็ก150
ค่ะไซส์ใหญ่นี่ 180
ไซส์ใหญ่ 180 คราวนี้แบบ140เป็นไงครับข้างในครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันกระเป๋าเป็นแบบสะพาย อันนี้ ข้างในเราก็สายก็เลื่อนได้นะคะ
ครับ
ด้านข้างก็มีซิปสองข้างเลย
อ๋อมีซิปด้วยนะครับ
ค่ะนี่ค่ะ ข้างในซับ
และแบบ120นี่มีสายไหมครับ
มีอันนี้มีทรงคือทรงนี้ไงคะคือกระเป๋าสั้นไม่มีสายคือทรงนี้ค่ะ
มีสายค่ะ อ๋อเป็นสายสั้นนะครับ
ทรงนี้เลย
แล้วก็แบบนี้นะครับ
แบบนี้ก็คือเป็นโบ
ใบละ100นะครับ
ค่ะใบละ100เป็นแบบนี้ มีสีเท่าที่เห็นแล้วค่ะสีครีมเยอะหน่อยแล้วก็มีลายอยู่สองลายนี้ ค่ะ
มีขายส่งตามห้างไหมครับ
ไม่มีค่ะของเรามีแค่นี้คือ
อ๋อ
มีมาเรื่อยๆแต่เราขายไม่ได้เอาห้างเพราะว่าค่าที่แพง
ขายทุกวันเลยไหมครับ
แล้ว ขายทุกวันถ้าวันธรรมดานะคะก็เลิกงานแล้วก็มาขายถึง2 ทุ่มก็เก็บแต่เดี๋ยวนี้มาตรการ
เริ่มประมาณกี่โมงครับ
คะ
เริ่มขายประมาณกี่โมงครับ
6 โมง 5 โมงครึ่ง
5:30นะครับ
ถึงทุ่มครึ่ง
ครับ แต่ช่วงนี้ก็มาขายตอนกลางวันด้วยนะครับ
ค่ะเพราะว่า หยุด ทำงานหยุด14 วันก็เลยมาขาย
ครับ
เพราะเรามีของอยู่แล้วค่ะ
และล่างสุดนี่คืออะไรครับ
ส่วนล่างสุดนี่คือกระเป๋าสะพายไว้ใส่โทรศัพท์
เคสจะได้สีอะไรครับ
มีใส่โทรศัพท์แล้วด้านข้างก็ใส่ เนี่ยใส่อะไรก็ได้มีซิปด้วยจ้ะเลือกเอาเลยครับ
ซื้อให้แม่นะครับ เอากระเป๋าอะไร
เลือกเอาเลย เชิญค่ะ
เป็นแมวหรืออะไร
เป็นรูปแค่นี้ละ
แมวกับหนูหรือเปล่าครับ
อันนี้ลายสมอ ขอทำลายนี้
อ๋อ
คือรูปแมว ค่ะ
และราคานี้ลดได้ไหมครับ
ถ้า กันเองที่ไป45 ต่อตัวละค่ะ
พันเอก 45 อ๋อ
ถ้าราคามาตรฐานคืออันนี้เลยค่ะ แต่ถ้ารู้จักกันอย่างแม่ค้าอย่างเงี้ยก็ 45
ครับ ขายทุกวันเลยนะครับ
ค่ะช่วงนี้ขายทุกวัน
หน้าเซเว่นนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ขายดีไหมครับ
เงียบหน่อยแต่ก็พอขายได้
ครับ
บางครั้งวันหนึ่งก็ได้ใบหนึ่งตั้งแต่เช้ายันทุ่มครึ่ง เอาใบนี้นะคะ
เอาใบแมวนี่ครับ
ค่ะ
เคสที่จ่ายตังป้าเขาครับ
ขอบคุณนะคะ เราเรียนให้ป้าขอบคุณมากค่ะ
45 บาทนะครับ แล้วก็นำบัตรให้ป้าเขาครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟูไซและเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้มีโชว์นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ ขายดีเรื่องเองนะครับ
ค่ะ ค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ เกตที่บอกลาผู้ชมเลยครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนท่านครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วครับ ร้านกระเป๋านะครับ หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ